สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ทานข้าวเที่ยงกันนะคะ หลังจากทานข้าวเที่ยงแม่น้อยก็มาดูเด็กๆค่ะ มาแอบดูเด็กๆนอนกันค่ะ นอนหลับปุ๋ยที่ใครที่มันเลยนะคะดูค่ะ พี่ๆในกรงใหญ่ก็เหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ เนี่ยถึงช่วงบ่ายก็เอาเด็กๆหมิวน้อยนะคะมาป้อนอาหารค่ะหมิวน้อยก็จะกินเยอะกว่าแมวโตนะคะ แม่น้อยก็เขาหิวค่ะ ก็ได้เอาให้กินค่ะ อร่อยอร่อยเลยนะคะ เอาไปกินเร็วๆเด็กๆ กินอิ่มแล้วก็มากินน้ำไหนล่ะ อ้าวบุญถม อิ่มหรือยัง บุญถมอิ่มแล้วนะคะ ก็มีอาหารเม็ดด้วยนะคะ ผสมผสานให้กินค่ะ เนี่ยค่ะ อากาศร้อนนะคะ วันนี้อากาศร้อนค่ะ พี่ๆแมวโตก็นอนเล่นพักผ่อนนะคะ นอนเล่นพักผ่อนหย่อนใจกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆแมวโตกันค่ะ เนี่ยค่ะ พี่บุญหนุนครับ บุญหนุนกับบุญส่งครับ เนี่ยค่ะ นอนเล่นนะคะ พี่บุญมีเดินวนหน้าวนหลัง กวนหน้ากล้องอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> เห็นแม่ไม่ได้นะคะ เดินมากวนค่ะ กินอิ่มนอนหลับ โอ้ยพี่บุญหลาย พี่บุญหลายนอนสบายใจเลยนะ กินอิ่มแล้วนะ นะคะ เราไปดูพี่บุญหลายกันค่ะ เอ๊ะพี่บุญหลายกับพี่บุญอุ้มพี่บุญหลายนอนหลับสบายใจเลยนะเราน่ะ เอ้ยเป็นหมูอ้วนเลย <laughs> นอนหลับแล้วนะคะ นอนหลับแล้วค่ะ จ้าเอบุญมาบุญพาแล้วก็บุญหนานะคะ เนี่ยค่ะ โอ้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  มีเปลนะคะ ลายๆเอ้ย อิ่มแล้วใช่ไหม ป่านอนพักผ่อนนอนพักผ่อนค่ะ นี้ก็จะมากวนเด็กๆนะคะ นอนนะคะ นอนยาวเลยค่ะ อย่างพี่บุญชูอ่ะนอนยาวเลยครับผม เนี่ยค่ะ จ้าเอ๋นอนยาวเลยเหรอ พี่บุญชู นอนยาวเลยครับ ผมนอนก่อนนะครับ ผมยังไม่นอนเหรอลูกเอ้ยนางไม่นอน เนี่ยนอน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  น้องบุญเงินนะคะอู้ดูท่านอนค่ะ น้องบุญเงินค่ะ น้องบุญเงินค่ะ เนี่ยค่ะนอนยาวเหมือนกันค่ะ ดูท่านอนน้อง เนี่ยค่ะ ดูท่านอน เนี่ยค่ะ ผมกับบุญทองค่ะนี่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ บุญถึง กับบุญทองนะคะ นอนพักนะคะ ช่วงนี้เด็กๆนอนนะคะ ให้เด็กๆนอนก่อนนะคะ บุญเงินค่ะ เนี่ยค่ะบุญเงินนะคะ ดูท่านอนค่ะ นี่ค่ะ หนูนอนก่อนนะคะ หนูนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกัน ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ